ทำแบบนี้บอกเลยว่า ยิ่งรักตัวเองค่ะ ยิ่งรวย ยิ่งรักทุกสรรพสิ่ง ยิ่งทำให้ตัวเองเนี่ยมีความสุขและดึงดูดในสิ่งที่คุณต้องการมาหาคุณโดยเฉพาะเรื่องเงินค่ะ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องการเงินนะคะ ต้องมาเรียนรู้กฎแรงดูดกฎจักรวาลด้วยกันค่ะครูสอนการตลาดออนไลน์นะคะครูสอนให้คุณขายของออนไลน์เป็นได้ค่ะ ถ้าคุณฟังแล้วคุณไปทำคุณขายของได้ขายของดีขายของปังแน่นอน แต่บอกเลยว่าก่อนที่จะขายของดีขายของปัง คุณต้องรู้วิธีคิดนี้ก่อนเนาะ สิ่งหนึ่งที่คุณต้องพูดกับตัวเองค่ะ สมมุติว่าคุณไม่เคยขายของออนไลน์มาก่อนใช่ไหม มันก็จะมีคำพูดลบๆกับตัวเองอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เช่น ฉันจะทำได้เหรอ ฉันไม่เคยขายของออนไลน์มาก่อน ฉันจะประสบความสำเร็จได้เหรอ แล้วขายของออนไลน์มันได้จริงเหรอ กำไรหลักล้าน ฉันจะเป็น dealer ได้เหรอ เศรษฐกิจเป็นแบบนี้มันจะดึงดูดเงินได้ไหลมาเทมาจริงเหรอ ตอนเนี้ยนะ ฉันไปเสพข่าวเนี้ย ยังบอกพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์แบบนู้นแบบนี้อยู่เลย นั่นแหละค่ะ คุณกำลังไปตัดสินแล้วไปดูถูกคนอื่นค่ะ แล้วที่สำคัญเราสายกฎแรงดูดเนาะ อ่าหรือกฎจักรวาลค่ะ ในการขายของออนไลน์เนาะ ครูบาอาจารย์จะสอนเราเสมอว่าไม่บ่นนะ เลิกเสพเรื่องราวลบๆค่ะ ข่าวลบๆเกี่ยวกับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เราจะไม่ดูเลยค่ะ เพราะมันบั่นทอนกำลังใจเรากับความคิดเราที่เราวางแผนไว้ค่ะ วันนี้ต่อให้คนทั้งโลกไม่รักเรา แต่คนสายขายของออนไลน์เขาไม่แคร์ค่ะ เขาจะบอกตัวเองว่าฉันรักตัวเองมากพอ และเป้าหมายที่ฉันตั้งไว้เนี่ย มันได้เรียบร้อยแล้ว แล้วมันต้องได้ค่ะ แล้วมันได้จริงด้วยค่ะ นะ ฉันคือคนรวยคนแรกของตระกูลค่ะ ก่อนที่คุณจะเป็นคนรวย ก่อนที่คุณจะเป็นเศรษฐีอ่ะ คุณต้องรวยจากจิตใต้สำนึกของคุณก่อนค่ะ คุณต้องรู้สึกว่าคุณนี่แหละเป็นคนรวยได้ คุณนี่แหละหาเงินเก่ง คุณนี่แหละ ร่างกายของคุณนี่แหละ คือแม่เหล็กดึงดูดเงินค่ะ ครูก็พูดนะ บางทีอ่ะวันนี้ครูพูด แต่ครูเปลี่ยนความคิดครูได้ เฮ้ย มันมีความรู้สึกว่าขายของออนไลน์อ่ะ ในขณะที่เรากำลังทำ ครูพูดเรื่องจริงอ่ะ กว่ามันจะเงินเข้าอ่ะ ที่เราตั้งเป้าที่เราลงมือทำอ่ะ มันใช้เวลาก็ประมาณหนึ่งเหมือนกันในความเป็นจริงเนาะ ทีนี้เราต้องการใช้เงินทุกวันอ่ะ เราจะมารอแต่โลกออนไลน์ไม่ได้ แต่ตอนแต่เราต้องรู้สึกว่าวันหนึ่งนะ เงินมันจะเข้าตามเป้าหมายที่เราลงมือทำ มันต้องมีสิ คนที่เหมือนเราอ่ะ ที่เขาอยากได้เงิน ที่เขาอยากมีเงินปลดหนี้ ที่เขาอยากมีรายได้ที่มันไหลมาเทมาจากการขายของออนไลน์ มันต้องมีสิ คนที่รักเราจริง ลูกค้าที่รักเรา แล้วเชื่อหรือไม่ว่าวันหนึ่งปล่อยให้จักรวาลทำงานให้เรา เราอาจจะต้องนั่งสมาธิเยอะหน่อย เพื่อให้